สวัสดีครับ ช่องตามมารถไฟ Channel นะครับ วันนี้วันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กันที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรถไฟที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ไม่ได้ดูแบบธรรมดานะ วันนี้ขบวน หนึ่งหกแปด นะครับ รถจักรชำรุดนะครับ ล่าช้ามาเยอะเลยนะครับ ทราบมาว่าขบวน หนึ่งหกแปด ไล่กวดกับขบวน แปดสิบสี่ มาติดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกแปด และขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราไปรอรถไฟที่ด้านในกันเลยนะครับขบวน สี่สี่เจ็ด ในวันถัดไปนะครับ ก็ได้รถจาก อัลสตอม สี่สองศูนย์สอง นะครับ เรียบๆนะครับ หน้าเหลืองเหลืองเรียบๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ฟิลสติกนะครับ ขบวนต่อไปนะครับ ก็เป็นขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต้นทางจากสถานียะลา ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณาท่านสามารถที่ชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
เนี่ย ขบวนล่าช้าหลายขบวนเลยนะครับ
Attention please. The arriving train
ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ เราอยู่เขาหัวควายแล้วนะครับ
number one seven oh
อ่า ใกล้เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้ว
from Yala to Krung Thep Aphiwat.
นะครับ
Passengers are traveling on this train.
ขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์ดูครับว่าขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์ วันนี้จะได้ดีเซนอะไรทำการนะครับเป็น จี เอ สี่ห้าสี่ศูนย์ นะครับ
ท่านหลงจากเคารพเปิดประตูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
รอการโดยสารนะครับ อีกสักครู่ก็จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ได้เวลาแล้วนะครับ
ชาวโดยสารโปรดทราบ
ปล่อยขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
ขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อย ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ รับส่งโดยสารจากสถานียะลาปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งโดยสารที่สถานีไชยา ละแม หลังสวนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขออภัยผู้โดยสารทุกท่านในความล่าช้าของขบวนรถโอกาสนี้ด้วยค่ะและขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
บีทหวานๆของ จี เอ ไปหนึ่งบทเพลงนะครับ สี่ห้าสี่ศูนย์ ก็เป็นหนึ่งในรถจักร จี เอ นะครับที่ดูแปลกตากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ สี่ห้าสี่ศูนย์ ออกเดินทางกันต่อนะครับสำหรับขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ ดูเป็นออเดิร์ฟไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูขบวน หนึ่งหกแปดที่ล้าช้ามา กับขบวนแปดสิบสี่นะครับที่พลอยโดนหางเลขไปด้วยเนาะ ก็อีกสักพักหนึ่งแล้วครับ กว่าจะถึง
ชาวโดยสารโปรดทราบสำหรับรถจอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สิบสี่ รับส่งโดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตามกำหนดเวลาขบวนรถที่ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ สี่สิบสี่ รับส่งโดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ สาม ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งโดยสารที่สถานีไชยา หลังสวน สวีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอคุณผู้โดยสารท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสบริการท่านอีก ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
ปล่อยขบวน สี่สิบสี่ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ยี่สิบสาม ขออภัยครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้านาทีตามเวลานะครับ ตอนนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ ขบวน หนึ่งหกแปด กันตังกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้ขบวนรถล่าช้าอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า นาทีนะครับ ส่วนขบวน แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ เก้าสิบ นาทีนะครับ ก็รอกันสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศประมาณ สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ มีผู้โดยสารบางส่วนก็น่าจะรอขึ้นขบวน หนึ่งหกแปด และ แปดสิบสี่ อยู่ด้วย เดี๋ยวรอดูขบวน หนึ่งหกแปด เป็นขบวนถัดไปนะครับ
ทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ แปด สี่ ต้นทางจากสถานี ตรัง ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number eight four from Trang to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
ขบวนต่อไปที่จะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ขบวน แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีก่อนขบวน หนึ่งหกแปด นะครับ หนึ่งหกแปด ยังไม่เข้านะครับ ณ ตอนนี้ อ่า สองศูนย์หก นะครับ คิว เอส วาย ได้เวลาปล่อยขบวน แปดสิบสี่ นะครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี อ่าก็ขบวน แปดสิบสี่ นะครับ ก็เป็นอีกขบวนหนึ่ง อ่าที่เป็นขวัญใจของชาวต่างชาตินะครับเอ่อ ฝรั่งใช้บริการเยอะนะครับ ขบวนนี้ รถถึงตอนค่ำนะครับ อ่าถึงสุราษฎร์ตอนค่ำๆนะครับ ไปถึงกรุงเทพสายๆนะครับ เวลากำลังดีเลยนะครับ ได้นอนพักผ่อนบนรถไฟ ขบวน แปดสิบสี่ ก็เป็นขบวนอีกหนึ่งขบวนที่ผมชอบ ใช้บริการนะครับ ก็เนื่องด้วยเวลาของ ขบวน แปดสิบสี่ ที่มัน ผมว่าเวลามันสวยนะครับ วันนี้ไม่ได้พ่วงรถ เจ อาร์ West มาด้วยนะครับ ก็มีพ่วงบ้างไม่พ่วงบ้างนะครับแล้วแต่วันนะครับ วันนี้ไม่พ่วงนะครับ ไปแล้วนะครับขบวน แปดสิบสี่ ต่อไปก็เป็นขบวน หนึ่งหกแปด ที่ล่าช้ามาประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า นาทีนะครับ ไปดูขบวน หนึ่งหกแปด กันเลยนะครับ ขบวน หนึ่งหกแปด กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ จากที่เช็คดูเมื่อสักครู่นะครับ ขบวน หนึ่งหกแปด ล่าช้าอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด นาทีนะครับ มาดูกันครับว่าขบวน หนึ่งหกแปด ของเราจะได้รถจักรดีเซลอะไรทำการนะครับ เป็น จี เอ นะครับ มาดูหมายเลขกัน สี่ห้าห้าสองนะครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุ
อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ ขบวน หนึ่งหกแปด ของเราที่มีปัญหาล่าช้ามานะครับ ก็เนื่องจาก รถจักรดีเซลอัลสตอม สี่สองสองศูนย์ นะครับ เกิดชำรุดนะครับ ในสายกันตังนะครับ ถึงทุ่งสงแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนรถจักรทำการเป็นรถจักร จี เอ สี่ห้าห้าสอง นะครับ ก็ ข้อมูลก็ทราบมาเพียงเท่านี้นะครับ ว่ารถจักรชำรุดนะครับ ไม่มีกำลังนะครับ ก็เปลี่ยนผู้เล่นกลางทางนะครับ เป็น สี่ห้าห้าสอง มาทำการแทนนะครับ ตอนนี้ นี่ก็รอ การโดยสารและรอสินค้านะครับ ถึงมืดเลยนะครับวันนี้ ปกติจะถึงเย็นๆหน่อยนะครับ หลังขบวน สี่แปดเก้า ออกไปแล้วนะ
รับส่งโดยสารจากสถานีกันตังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ขบวนเที่ยวนี้มองจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วจะรับส่งโดยสารที่สถานีท่าช้างไชยาท่าชนะเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องขออภัยผู้โดยสารทุกท่านในความล่าช้าของขบวนรถโอกาสนี้ด้วยค่ะและขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอขอบคุณค่ะ
อ่าได้เวลาปล่อยขบวน หนึ่งหกแปด นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขบวน หนึ่งเจ็ดสอง นะครับจะเข้าสุราษฎร์ธานีต่อนะครับมาติดๆกันเลย
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งเจ็ดสองต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the rapid train number one seven two from Sungai Kolok to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาทีนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง สุไหงโกลก กรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ขบวนหนึ่งหกแปดออกไปได้ไม่นานนะครับขบวนหนึ่งเจ็ดสองก็ตามมาติดๆกันเลยนะครับ อ่า คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ
สถานที่สถานีชัยยา
ขบวน หนึ่งเจ็ดสอง
ท่าชนะ
วันนี้ก็ไม่เบาเช่นเดียวกันนะครับ
มาแลเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ล่าช้า หกสิบสองนาทีนะครับ
สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยขบวนหนึ่งเจ็ดสองแล้วนะครับ
ขอผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
ปิดท้ายในค่ำคืนนี้
และหวังอย่างยิ่งว่าจะเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสบริการท่านอีก ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ทางสะดวกนะครับ รับห่วงเรียบร้อย ออกเดินทางกันต่อนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามารถไฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม